สวัสดีครับ จูน นายพิธา ลิขิตขจรนุวัฒน์
สวัสดีค่ะ แคท สมิตา เอียดตุ้น สาขาเทคโนโลยีอาหาร
สาขาเทคโนโลยีอาหาร
สาขาเทคโนโลยีอาหาร ประยุกต์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในสาขาต่างๆ และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน โดยเน้นการแปรรูปอาหารที่สร้างมาตรฐานการจัดการคุณภาพ และความปลอดภัยของอาหาร ตั้งแต่กระบวนการเตรียมวัตถุดิบ การแปรรูป การเก็บรักษา และการตรวจสอบควบคุมคุณภาพ ความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ
สาขานี้นะครับ จบแล้วสามารถทำงานในทั้งภาคเอกชน หรือหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจ ในภาคเอกชนนะครับ จะทำงานที่บริษัทโรงงานอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูป ตรวจสอบคุณภาพ และวิเคราะห์อาหาร ในภาคหน่วยงานรัฐและวิสาหกิจ จะทำงานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา สาขาเทคโนโลยีอาหาร
อาหารดีมีคุณภาพ
สะอาดปลอดภัยไว้ใจฟู้ดเทค
ไว้ใจฟู้ดเทค